ชาวดอนนะครับแผงหลัง 4 คนธนาทิพย์แพมวงวรุติคนนี้เป็นมาร์ตินสตูเบิลประวิทย์นามวิเศษก็สตาร์ทแล้วครับ
อุดรธานีเป็นฝ่ายเคลียร์บอลเริ่มก่อนนะครับสัญญาณกับเพื่อนเลยครับ เปิดเตะมุมมาหน้าปากประตูทาเลสครูซได้มงเอาแล้วโมงลูกนี้เรียบร้อยครับ 1-0 สำหรับอเล็กซ์คาสติโนดา ชางยอน หลบไปหนึ่งครับชางยอน จ่ายทะลุช่องให้กับทาเลสครูซได้ยิงลูกนี้ปลดไปแล้วก็หลุดกรอบออกไปครับ
เอาละครับแล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบครึ่ง
สอน กิติพงศ์ทางขวาว่างอยู่แล้ววางให้กับอาโนซู เอาบอลลงจังหวะแรกดีครับเข้าไปในเขตโทษแล้วล็อกหลบ ซ้ายของอาโนซูเรียบร้อ
โอ้อาโนซู
ย
โอ้โหจังหวะบุกนี่อะไรครับใช้โอกาสไม่เปลืองจริงๆครับอุดร
อาซัมซาววิ่งเข้ามาซัดเองลูกนี้กำลังจะเสียบเสาอยู่แล้วครับ ปัดได้สวยเลยครับเกียรติศักดิ์ประตู อาซัมซาว เล่นกับโจนาธานเฮสพลิกเข้าขวายิงลูกนี้ยังติดบล็อกครับ เพื่อนชี้จะวิ่งนะครับดนุสรณ์แต่ว่ายังไม่ให้เล่นที่การสั้น เปลี่ยนแกนมาทางด้านขวากิติพงศ์ ยิงเองไหมยิงด้วยขวาลูกนี้เรียบร้อย กิติพงศ์ปลื้มใจครับยิงให้อุดรธานีนำ3-0สักจังหวะไหมครับรัตศักดิ์แล้วครับได้เปิดครับรัตศักดิ์เปิดมาโมงลูกนี้ไล่มาเป็น1-3ครับ
โอ้แล้วคนทำประตูนี่ก็ไม่ใช่ใครเลยครับฮาริสันไคออนนะครับประตูที่ 4 ของเขาเลยครับสอนเกศสมและผมวิทยุเจริญเชื้อลาไปก่อนเจอใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
ครับ